รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครอง และก็นักเรียนชั้นมสองสายชั้นมสองและมสามทุกคนนะคะ ในวันนี้คุณครู คุณครูเปา และก็คุณครูจอย รวมทั้งผู้ปฏิบัติการสอนในวิชาการงานอาชีพคือครูเจี๊ยบนะคะ ได้มาพบนักเรียนในช่องทาง on air นี้นะคะ ในวันนี้เรามาตามสัญญานะคะครูเปาและครูจอย
ครับ
ค่ะ
ว่าสัปดาห์ที่แล้วเราทำสบู่
ค่ะ
แต่เนื่องด้วยระยะเวลาของเรานั้นจำกัด
ใช่ค่ะ
สบู่ก็เลยยังไม่เป็นตัวสบู่ที่สมบูรณ์
อืม ครับ
ในวันนี้คุณครูก็เลยนำสบู่นะคะมาสรุปองค์ความรู้ในบทเรียนท้ายบทเรียนกัน
ค่ะ
นะคะ นี่คือหน้าตาของสบู่นะคะ คุณครูเปา
อืมครับ
อันนี้คือ
นะคะอ่ะครูเปา อันนี้ของครูจอย
เมื่อ ค่ะ
นี่ลองดูนะคะ ส่งไปยังกล้องได้เลยค่ะ
เมื่อคลิปที่แล้วที่เราทำสบู่กันก็คือมันยังไม่เป็นก้อน
อืม
มันยังเป็น
เป็นวุ้นๆอ่า
น้ำในพิมพ์ในพิมพ์อยู่นะคะ
ทีนี้ก็ก็ออกมา
วันนี้ ค่ะ
อันนี้ก็คือพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ ส่วนอ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ เป็นดอก
ค่ะ
เป็นพิมพ์ดอก อันนี้ไม่ได้แกะนะคะ พิมพ์เขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็เขาก็จะแกะได้เลยนะคะ มันจะเป็นพิมพ์เลยเอ่อพิมพ์สำเร็จรูปเลย
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของอ่าเล็กๆสำหรับของขวัญของฝากตัวนี้
อ๋อ จากสัปดาห์ที่แล้วที่ครูเจี๊ยบได้ใส่พิมพ์ไว้นะครับที่ที่เราบอกกันไว้เนาะว่า
นะคะ ค่ะ อืม
ว่าที่ครูเจี๊ยบจะนำมาให้นักเรียนดูผลผลิตในวันนี้
ค่ะ
ครับแต่เสียดายวันนี้ไม่ได้มีพิมพ์เนาะ
ค่ะ
เออวันนี้ไม่ได้มีพิมพ์มาให้
ครับเพราะเราเรางัดออกมาเรียบร้อยแล้ว
เราเออเราเออคือแกะออกจากพิมพ์แล้ว
ครับ
นะคะ ทีนี้จากการที่คุณครูนำมาเนี่ย นักเรียนถ้าเป็นคนที่ช่างสังเกต นักเรียนจะรู้ว่า เอ๊ะ ตอนนั้นเราผลิตกันมันสีขาว
ค่ะ
แล้วทำไมอยู่ๆกลายเป็นสี
สีอื่น
สีเหลือง
นั่นน่ะสิครับครู
ค่ะ
อ่าอันนี้มาเฉลยนะคะ
เจี๊ยบ
เหตุที่เป็นสีเหลืองเนี่ยไม่ใช่ยาก เพียงแค่เราเติมผงขมิ้นเข้าไป
ค่ะ
สีก็จะเปลี่ยน
อืม
คือเราเติมสีนั่นเองแต่สีเราต้องเป็นสีธรรมชาติ
ครับ สีธรรมชาติเท่านั้น
เออ
ครับ
จำไว้นะนักเรียน พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย คือตอนเนี้ยเมื่อช่วงเช้าครูจะดูข่าวออนไลน์ ดูอะไรต่างๆใน Facebook มากมาย พบว่ามีการกวาดล้างครีมที่มันเป็นในเรื่องของเคมีภัณฑ์
ค่ะ
อืมครับ
นะเจ้าหน้าที่ของส่วนกลางเนี่ยเข้าไปบุกจับทำลายทำลายสิ้นเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อพึงระวังของการผลิตสิ่งเหล่านี้ นักเรียนจะต้องรู้ว่าสารเหล่านี้ในการตั้งต้นในการทำนั้นจะต้องไม่ให้มีสารเคมีภัณฑ์เข้าไปอยู่
ค่ะ
อืมครับ
เร่งขาวเร่งเหลืองอะไรนี่ไม่เอาเลยนะ
เพราะช่วงนี้มันอันตรายนะคะ
มันอันตรายหลายๆด้าน เพราะฉะนั้น
ฉะนั้น เราต้อง
เชื้ออะไรต่างๆ เราต้องสกัดกั้นก่อน
ถูกต้องค่ะ
คือธรรมชาติมากที่สุดนะคะ และเหตุผลนะก็บอกหลายครั้งนะคะ เราบอกเด็กหลายครั้งว่าเหตุผลที่เราทำตรงเนี้ย
ค่ะ
เราต้องการให้รักเขาทำใช้ในครัวเรือน
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดนักเรียนต้องการเป็นพาณิชย์ เชิงพาณิชย์ จะต้องมีการจดทะเบียนนะคะ เพื่อการค้าของ
ค่ะ
อืม
อะไรที่เราขายเนี่ย ถ้าเกิดมีการจับขึ้นมานี่โดนนะคะ เพราะเราไม่มีอย.
ต้องมีอย.เนาะ
แล้วก็ต้องมีพรบด้วย
ต้องมี พรบคือต้องมีการจดทะเบียนในไทย
พรบเกี่ยวกับอะไรนะครับคุณคุณจอย
อาหารและยา
อาหารและยา
อ่าพรบเกี่ยวกับเครื่องสำอางด้วยเนาะ
ใช่พรบพรบเครื่องสำอาง
ครับ
เฉพาะด้านไป
ค่ะ
อย่างครูก็ต้องพรบการศึกษา
อืม ครับอ่าใช่
ค่ะ
อ่า ต้องเฉพาะไปไม่ใช่พรบเดียวใช้ทั่วราชอาณาจักร
อืมไม่ได้
นะคะอาหารยาก็จะเป็นพวกนี้
ค่ะ
เขาจะครอบคลุมกันคนละแบบ
ใช่
ครอบคลุมอ่า
เนาะ
ใช่
ก็ต้องต้อง
ครับ
อันนั้นคือความถูกต้อง เราต้องชี้นำเด็ก
ครับ
ไม่ใช่ไปผลิต โอ้โห เป็นล่ำเป็นสัน
ค่ะ
วิชาบางอย่างก็เหมือนสองคมก็ต้องให้การกำกับการใช้ไปด้วย
มี
คือต้อง
นะคะ
ประโยชน์แต่ว่าก็มีโทษ
ใช่
มีโทษถ้าไปใช้ไม่ทางไม่ถูกกฎหมายต่างๆผิดแบบ
ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ใช้ผิดแบบเนาะ ครับ
ไปทำการค้าโดยแข่งขันกับคนอื่นโดยไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย มันไม่ได้เลยนะลูกนะ
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็ในวันนี้น่ะ เราใน ในสายชั้นมสอง มสามเนี่ยเขาจะมีหน่วยการเรียนรู้ คุณครูได้แจก
ครับ
เอ่อ ได้แจกไลน์ไปแล้ว ได้แจกข้อมูลลงทางออนไลน์ไปแล้ว
อ๋อเป็นพวกใบความรู้เกร็ดความรู้ลงไปในกลุ่มเนาะ
เอ่อใบความรู้ค่ะ
ครับ
ในอันนี้เป็นของมสามหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะอยู่ใน ในช่องของออนไลน์ไปแล้ว ครูลงให้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
อืมครับ
ต้องขออนุญาตสอนก่อนเวลานิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากเวลาของเราเนี่ย มันไม่พอหรอก
อ๋อใช่ใช่ครับ
นะคะ ก็จะว่าด้วยการ เขาเรียกว่าของของสายชั้นมสามเนี่ย จะว่าด้วยการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จาก จากธรรมชาติ
ค่ะ
อืม
ก็คือแพ็กเกจหรือหีบห่อนั่นเอง
ค่ะ
อ๋อครับ
กล่องบรรจุภัณฑ์
คือจากที่เราเห็นตรงนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบที่สวยงามนะคะ
เออ เออหยิบได้เลยค่ะ ชี้นำเด็กได้เลย
แล้วก็คือถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยชอบแบบไหนนะคะก็สามารถออกแบบผลิตภัณฑ์ได้ออกแบบกล่องที่ใส่สบู่นะคะอย่างเช่นกล่องแบบเนี้ยเราซื้อมาใช่ไหมคะแต่เราอยากให้มันมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์เราอาจจะรูปวาดรูปนะคะเข้าไปก็ได้ตกแต่งแต่งเติมเพิ่มเติมนะคะเป็น
อืม แต่งเติม ไม่ชอบกระดาษก็เปลี่ยนกระดาษ
ค่ะเป็นรูปแบบของเราเอง
แต่แต่แต่บางที่เขาก็มีแบบนี้ครับครูจอยแบบว่าเขาจะมีตาปั๊มของเขาอยู่เนาะ
อืม
โลโก้
แบบอ่าโลโก้แต่เป็นตาปั๊มมาถึงเขา
อืม
ค่ะ
ก็มาปั๊มตามหีบห่อ
อืม
อย่างเช่นร้านขายน้ำที่เป็นถุงกระดาษนะครับ
อืม
จะเป็นถุงกระดาษแบบน้ำสีน้ำตาลเนาะ
อืม โอ้โอเคย
ค่ะ
เขาก็จะปั๊ม
เห็น อ๋อ
ร้านน้ำนู้นร้านน้ำนี้แบบนี้ครับ
เออ เป็นเป็นตาของเขานะคะ
ใช่แบบเดียวกัน
เออแล้วก็ในสายชั้นมสองก็ก็เช่นกันนะคะก็จะเป็นในเรื่องของหลักหลักที่จำเป็นในการออกแบบสิ่งประดิษฐ์
ค่ะ
หน้าตาของเอ่อใบความรู้ก็จะเป็นแบบนี้เมื่อเช้าก็เช่นกันเพราะวันนี้สอนสอนสามสายชั้นเลย
อืม
สอนสาม
สามสายชั้นมันไม่ว่าจะเป็นมหนึ่ง
อ่า มหนึ่งมสองมสามเพราะ
สองมสาม
มสาม
วิชาการงานอาชีพก็จะเป็นในลักษณะของการสร้างทักษะนะคะกระบวนการเหล่านี้
อืมครับ ในการลงมือทำเนาะอย่างนี้เด็กๆชอบเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ลงมือทำ เออ แล้วก็ต้องมีทฤษฎีข้ออะไรกำกับนิดนึง
ครับ
ค่ะ
นะคะ เออในเอ่อในวันนี้เนี่ย นักเรียนคุณครูมีมีเคล็ดลับที่จะนำมาฝากนักเรียนนะคะที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ย อันนี้คือ รังบวบ
อืม
อืมเป็นรังบวบ
ที่มาของรังบวบค่ะ
อ่าขออนุญาตดูนิดนึง
อ่า
ที่มาของรังบวบนี่ครูเปาเตรียมมาไว้เลยนะฮะ
เออ เออ ขอบคุณครูเปา <laughs> นี่
ที่มาของการรังบวบนะครับนี่เลยฮะ
นี่คือผล
นี่เลยฮะ
นี่คือผล
บวบ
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 แต่ส่วนตรงนี้ก็คือเหมือนจะเป็นซังข้างในใช่ไหมคะ
นะ เออสังข้างในหน้าตาเขาอย่างนี้นะลูกเนี่ยสังเขาจะเป็นแบบนี้นี่คือผลของเขานี่ที่มานะ
ใช่ นี่ฮะ อันนี้บวบนะครับไม่ใช่บวมนะฮะ
เออเออบวบนะไม่ใช่อวบลูก
โอ้ย
ไม่ใช่อวบแล้วก็ไม่ใช่
เออ
อวบอวบอยู่ด้านนี้
บวบ อวบอยู่ด้านนี้นะฮะนักเรียน
บวบอยู่ด้านนี้
บวบคือพืชผลทางการเกษตร
บอวบอบวบ ค่ะ
นะคะครั้งแรกเนี่ยนักเรียนไม่เคยเห็นกันหรอกเพราะวัยนักเรียนอะนะคะ
ครูเปาชอบ เปาชอบจริงๆเลยนะฮะอันนี้
เออแล้ว
ทำไมมันใหญ่จังเลยคะเนี่ย
คือคือคุณครูปลูกไว้ที่บ้าน
ค่ะ
อืม
แล้วก็บอกทุกคนว่าอย่าตัดมารับประทานนะคะเพราะดิฉันจะเอาเก็บไว้ให้ลูกศิษย์ดูคือจะเอา
แสดง
อืม
มาผลิตเป็นรังบวบให้ลูกศิษย์ดู
ค่ะ
ปลูกเพื่อเอามาเป็นสื่อ
เคยเห็นแต่เล็กๆแต่วันนี้มาแบบเบ้อเร่อเลยแสดงว่าดินที่นี่อุดมสมบูรณ์
นะคะ เออ ค่ะ <laughs> ปลูกกันแบบรดน้ำเช้า
ใช่ จังหวัดจันทบุรีของเราดินสมบูรณ์อยู่
ค่ะ
ดินสมบูรณ์
แล้วใช่ครับ
แล้วก็
แล้วก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อ่า
ผลไม้รากไม้
แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะเอามาทำเป็นเอ่อคนโบราณนะคะเขาไม่มีฝอยขัดหม้อค่ะ
อืม
อืมครับ
เขาเอาตัวเนี้ยค่ะมาล้างชาม
ในสมัยก่อนเนาะ
ก็คือ
ในสมัยก่อน
เอาตัวนี้ใส่น้ำยา
เออใช่ค่ะแล้วก็ถูถูชามถูอะไรล้างแก้วนั่นแหละ
แล้วก็สามารถถู อืม
ถูผิวถูอะไรได้เลย
เออค่ะแล้วก็คนเขาอาบน้ำเนี่ยขัดสีฉวีวรรณเนี่ย
ขัดผิว ครับ
ค่ะ
ก็เอาสบู่ลงเขาก็เอาตรงนี้กันละค่ะคุณขัดเซลล์ผิวอ่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ทางสมัยก่อนเขาเรียกขัดขี้ไคล
ค่ะ
อืม
เอาเอาให้พอง
ครับ
เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะนี่คือการใช้งาน
แล้ว มันถ้าเกิดเราขัดไปเนี่ยมันมันแสบไหมคะ
เออคือต้องลงเบาหน่อย
ลงเบาๆใช่ไหมคะ
เออแต่พอใช้นานๆเนี่ยเขาจะนิ่ม
อืม
อืม
เออเขาจะนิ่มเขาจะมีความ
บวบเวลาโดนน้ำเข้าไปใช่ไหมครับ
เออจะนิ่ม
ช่วงแรกๆก็จะแข็งหน่อยเนาะ
แข็งหน่อยกระโดกกระเดกหน่อย
พอโดนน้ำก็จะนิ่มอ่อนออกมาก็
ค่ะ
ขัดได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะอันนี้ก็คือบวบผ่านไปนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณชูจะบอกว่าบวบเนี่ยเราเอามาใช้ยังไงในการสร้างผลิตภัณฑ์สบู่ เสริมเพิ่มเสริมมูลค่าขึ้น
ค่ะ
ครับ
ต่อไปด้านนี้เนี่ยนะคะยกขึ้นทั้งแก้วเลย
ครับ
อันนี้คือกระเจี๊ยบ
ครับ
คุณจะครูเปาลองดูนะคะ
เป็นหัวกระเจี๊ยบ
อ๋อกระเจี๊ยบ
อันนี้คือกระเจี๊ยบตากแห้งค่ะ ที่เขาใช้ต้มน้ำอะค่ะ แต่คุณครูเอามาไว้ใช้สำหรับย้อมสีสบู่
อืม
อ๋อครับ
วันนี้ไม่ได้สาธิตให้ดูเพราะฝนตกแรงเหลือเกิน กลัวสบู่เออแห้งไม่ทัน
อ๋อเมื่อเช้า โอ้เมื่อเช้าที่แถวโรงเรียนเราในน้ำท่วมด้วยเนาะ
น้ำท่วมอีกต่างหากนะคะ
ใช่ใช่ ในในในระหว่างนี้นะครับนักเรียนที่ดูอยู่สามารถพิมพ์ในไลฟ์สดได้เลยนะครับตอนนี้ครูเปา
เออ ถามครูครูอยากได้ยิน
ใช่ครูเปากำลังดูอยู่นะครับ
อืม
ใครที่สงสัยตรงไหนหรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติม
อืม
นักเรียนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครูเปาเนี่ยจะสอบถามครูเจี๊ยบให้อีกครั้งหนึ่ง
อืม นะคะ
นะครับขณะนี้ครูเปาก็ดูไปด้วยเราไลฟ์สดกันอยู่ที่โรงเรียนเลยนะครับห้องประชุม
ถามมา
ค่ะ
นะครับ
ชอบ ชอบให้ถาม
ชอบให้ถาม
นะคะ
อย่างเช่นสบู่ที่เป็นดอกกุหลาบ
นะครับ
ถ้านักเรียนอยากได้สีชมพูนะคะ หรือสีแดงก็
เออ ใช้ดอกกระเจี๊ยบ
นำ ดอกกระเจี๊ยบจะให้สีแดง
สีแดงหรือสีชมพูบานเย็น
อืมครับ
แล้วก็แล้วแต่การใส่เนาะว่าถ้าเกิดอยากได้สีชมพูก็ใส่ให้มันจางลงนะคะแต่แต่ถ้าเกิดอยากใส่สีแดงเข้มก็คือจะต้องใส่ในใช่เพิ่มปริเพิ่มปริมาณ
อืม เพิ่มปริมาณ วิธีทำมีอย่างนี้ ไม่ไม่ยากเลยลูก หนูก็เอาอันนี้ล้างน้ำให้สะอาด
ครับ
ค่ะ
แช่น้ำไว้ให้ให้ให้เขาคล้ายๆว่าพองตัวขึ้น
อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วใส่เครื่องโมลิเน็กปั่น
อื
อืม เธอจะเอาเท่าไหร่เข้มข้นขนาดไหนเธอเพิ่มไปดิ
ม เพราะยิ่งปั่นก็จะละเอียดเนาะพอละเอียดปุ๊บสีมันก็จะ
ละเอียด สีเข้มขึ้นเข้มขึ้น
เข้มขึ้นครับ
แล้วเสร็จแล้วหนูก็ใส่ผ้าขาวบางคั้นน้ำ
อืม
เวลาที่หนูกวนหัวเชื้อ หนูก็หยอดสีอันนี้แต่งหัวเชื้อให้เป็นตามความต้องการก่อน
ครับ อืม
แล้วถึงค่อยใส่ลงในกลีเซอรีนที่ต้มแล้ว
อ๋อครับ
ขออนุญาตสอบถามนะคะ
ค่ะ
กระเจี๊ยบที่เราใช้เนี่ยเป็นกระเจี๊ยบตากแห้งหรือว่ากระเจี๊ยบสดได้คะคุณเจี๊ยบ
ส่วนใหญ่ตากแห้งดีกว่า
ตากแห้งจะดีกว่าใช่ไหมคะ
ดีกว่าค่ะกระเจี๊ยบสดเนี่ยบางทีไม่เคยลองเนาะ
ค่ะ
แล้วของสดเนี่ยบางทีพอมาเข้าแล้วเราก็กลัวมันบูดเน่าเสีย
ค่ะ
แต่ถ้ากระบวนการตากแห้งเนี่ยมันจะมีมีการไล่ความชื้นออกไป
กระบวนการถนอมอาหาร
เออมันการ
ใช้แดดฆ่าเชื้อประมาณ
ใช่ บางทีเขาจะอบด้วยนะ
ค่ะ
นอกจากทำสบู่ได้แล้วก็
มาต้มน้ำรับประทานเออต้มน้ำรับประทานก็
เหลือจะต้มน้ำใช่ครับรับประทานได้เนาะ
ใช
ออกรสเป่รี้ยวๆนะคะ
ครับ คุณประโยชน์มีทั้ง
อันนี้ มีทั้ง
มากมายเลยเพราะว่าเราได้ทั้งผลิตภัณฑ์สบู่และ
บริโภค
ใช่บริโภคได้
น้ำดื่ม
ค่ะอุปโภคบริโภคครบ
นะครับ อุปโภคใช่ครับ
นะคะ ต่อไปอันนี้เป็น อัญชันค่ะ
อัญชัน
จะให้สีม่วง
ค่ะ
อืม
อันนี้คือเสน่ห์ของเขาจริงๆนะ อัญชันเนี่ย
ค่ะ
เขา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 จะให้ให้ความเป็น เอ่อสีที่ออกม่วง
ค่ะ
วิธีทำที่เวลาเราจะสกัดสีเขาก็ง่ายๆเช่นกันทำเช่นเดียวกับกระเจี๊ยบอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ล้างน้ำเอาฝุ่นออกสักนิดนึง
ครับ
เสร็จแล้วก็แช่น้ำให้เขาเกิดอาการที่ว่าพองตัวขึ้น
อันนี้เราต้องไปซื้อที่ไหนไหมครับคุณเจี๊ยบหรือว่าเราไปเก็บตามทาง
อ๋อร้านขายยาทั่วไป ถ้ามีก็คือเก็บไว้ได้บ้านบางคนเนี่ยมีด้วยซ้ำปล่อยร่วง
อืม ครับเก็บไว้แล้วเราก็มา
นะคะ มาตากตากแห้งอะค่ะใส่ตะแกรง
อ๋อตากแห้งเองได้เลย
นะคะบางบางบ้านชาวสวนนี่ตากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาชงน้ำ
ครับ
แล้วก็ตัวเนี้ยเขาทำเป็นไอยาสระผมก็ได้
อืม
อืม
ต้มเป็นน้ำดื่มก็ได้
เนาะ
ก็คือ
นะ
สระผมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดอย่างเช่น
ผมดำ
คนผมที่ผมขาวผมหงอกเนี่ยถ้าเกิดสระบ่อยๆก็จะ
จะดำสมัยก่อนใช้อย่างเงี้ยคนถึงไม่ค่อยผมหก
จะช่วยนะคะช่วยได้ แล้วเด็กเด็กเล็กเนี่ยก็คือถ้าเกิดใครคิ้วยังไม่ขึ้นเนี่ย
คิ้ว เขา
อืม
เขาก็จะเอาก้านพลูที่มันเป็นหางของพลูเนี่ยจุ่มไปแล้วก็วาดคิ้ว
ใช้ ว่า
อืมวาดคิ้วออก
คนโบราณ
ค่ะ
มา
คนโบราณเขาจะใช้อย่างนั้นจริงๆอันนี้ภูมิปัญญา
ค่ะ
ถามว่าเอามาใช้ได้อีกไหมได้
ได้ครับ
หลากหลายแล้วดีด้วยและเหมาะด้วยล่ะ
ครับ
นะคะส่วนตัวนี้เป็นผงขมิ้นชัน
อ๋อที่ครูเจี๊ยบทำมาเป็นสบู่นี่นะใช่ไหมครับ
อ่าอันนั้นคือสีนี้อันนี้มาจากเอ่อมาจากตัวที่เอ่อตัวผงขมิ้นตัวนี้แต่ขมิ้นเนี่ยนะคะนิดเดียวก็โอ้โหเหลืองมหามโหฬารเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
เหลืองใหญ่โตเลยเหลืองเข้มเลยเพราะนั้นต้องระวังในการใส่นิดหนึ่งนะคะตัวขมิ้นเนี่ย จะเป็นขมิ้นที่ เอ่อสกัดเป็นผงแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่บางสวนสวนบางคนที่มีที่ดินนะคะเขาปลูกเป็นหัวอันนั้นก็ใช้ได้ นะคะเป็นเป็นอันนี้ก็ใช้ได้ผงขมิ้นเนี่ยเขาใช้ตั้งแต่สมัยโบราณนะ
ค่ะ ค่ะ
สตรีโบราณเนี่ย อาบน้ำเสร็จหรืออะไรแต่ คำว่าขัดสีฉวีวรรณเนี่ยเขาใช้ผงขมิ้น
ก็คือใช้บวบขัด
ค่ะ
เสร็จแล้วก็นำขมิ้นเนี่ย
เอ่อกับน้ำปรุง
มาถู ค่ะ
นะคะปะพรมตามตัว
ช่วงระหว่างที่ครูจอยกับครูเจี๊ยบเขาสนทนากันครูเปาก็แอบกดใหญ่เลย
เออเออ
จะดูว่ามันแข็งแรงไหม
เออเออเห็นไหมฮะ
สรุปว่ากดแล้วยังไม่เป็นไรกันแล้วนั่งกดนานแล้วก็เนี่ย
เออแข็ง เออเออ
ค่ะ
แข็งแรงมากเลยนะฮะ
แข็งค่ะไม่ไม่ยุ่ยน้ำครั้งแรกเนี่ยเมื่อก่อนทำเนี่ยจะยุ่ยน้ำมากค่ะ
ใช่ อืมครับ
แต่พอเราใช้เราเราเราใช้ตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นต้นเอ่อน้ำนมข้าวเนี่ย
ครับ
อืม
โอ้โหทำให้
ค่ะ
สบู่มันมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเราจะใช้แค่น้ำผึ้งพอกดลงไปก็ยวบ
เนี่ยพยายามกดนะแข็งมาก
ค่ะ
เออเนี่ยมันจะใช้น่ะก็เลยมารู้ว่าอ๋อไอ้ไอ้น้ำนมข้าวหรือข้าวสารของเราเนี่ยเอามาทำเป็นสบู่เนี่ยมันโอเคมากเลยอะ
เลย อืมครับ
ค่ะ
จากการสอนมาหลายศตวรรษใช้คำนี้เลย
ค่ะ
ครับ
จนจะเกษียณอยู่แล้วเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าอ๋อรวงข้าวหรือว่าน้ำนมข้าวเท่านั้นตอนนี้นะคะ อยากเป็นอย่างยิ่งไม่รู้ผู้ปกครองใครทำนามั่ง
ค่ะ
ข้าวที่กำลังตั้งท้องแล้วรวงข้าวที่แบบเวลาที่เขาใกล้เก็บเกี่ยวอะค่ะ
ครับ
รวงข้าวที่เขาจะโน้มลงอะช่วงที่ข้าวสุกอะ
อืม
ค่ะ
ที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตน่ะแล้วเขาจะมีกลิ่นหอมมาก
อืม
ตอนนี้อยากได้ข้าวชนิดนั้นน่ะมากเลย
ค่ะ
เพื่ออะไรรู้ไหมคะ สกัดทำสบู่
อ๋อครับ
สกัดทำสบู่แล้วจะมีกลิ่นที่หอม
ค่ะ กลิ่นหอมรวงข้าวเลยแล้วข้าวเนี่ยเวลาเราผ่านนาเนี่ยเราจะได้กลิ่นของข้าวเนี่ย หอมมากนะ
ค่ะ
กลิ่นกลิ่นของเขากลิ่นน้ำนมข้าวหอมจริงๆ
ค่ะ
แล้วคนโบราณบางทีเข้ามาสกัดเป็นเครื่องดื่มอะไรก็มี
ค่ะ
นะคะอันนี้อันนี้คือเออเก็บความรู้ที่ครูมอบให้ แล้วก็ถามว่าแล้วยายบวบอะครูยังไม่ได้อธิบายเลยยายบวบนี่ครูมาทำไมรู้ไหม ครูเอามาฝังไว้ในสบู่
เอามาทำอะไร
อืม
อ๋อ
อืมหนูจะเห็นว่าเนี่ยเนื้อสบู่เนี่ยจะมีใยบวบเนี่ยอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
เหตุผลเพราะก่อนที่จะเทสบู่ลงเนี่ยครูก็เลยลองเอาใยบวบของครูเนี่ยนะคะล้างน้ำตากแดดให้สะเอ่อทำผ่านกระบวนการตาก
ห้งเนาะ
เออทำให้แห้ง
ครับ
แล้วครูก็วางไว้ก่อนที่ครูจะครูเทกลีเซอรีน
ค่ะ
อืม
นะคะครูก็วาง
ก็คือ จะเป็นแป้นพิมพ์ใช่ไหมคะ
อ่า อันนี้เพ่น
อ่ะอันนี้เป็นแป้นพิมพ์
เส้น
อ่าแป้นพิมพ์ครูก็วางปั๊บเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่าแป้นพิมพ์
ครับ
แล้วครูก็เอากลีเซอรีนที่ผสมหัวเชื้ออะไรเสร็จเนี่ยนะคะใส่สีตามความต้องการเทลงไป
อืม
ปล่อยให้แห้งเวลาแกะขึ้นมาค่ะกลีเซอรีนก็จะไปหุ้ม
อืม
หุ้มตัวเนี้ย
อ๋อ
ก็จะกลายเป็น
บาง ใช่ค่ะ
อืม
บางคนก็ชอบใช้สบู่เนี่ยถูที่ตัวเลยก็
ถูอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
จะมีใยบวบเนี่ยช่วยขัดผิวไปในตัวด้วย
ถูช่วยขัด ขัดผิว
พร้อมกับสบู่ไปเลย
ค่ะอันนี้อันนี้คือการมาประยุกต์ใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นในการสร้างผลิตภัณฑ์เนี่ยนักเรียนไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะคะของพวกนี้
ค่ะ
จะต้องมีการพัฒนาและการสืบค้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ไม่ใช่อยู่แล้วก็เอาสูตรนั้นชั่วนิรันดร์
อืม
ไม่ใช่มันจะต้องมีการสืบอ้อสลับสับเปลี่ยนและอีกอย่างหนึ่งคนที่จะทำเล่นตัวนี้ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ใจรัก
มีการปรับเปลี่ยน
ในขณะเดียวกันเวลาว่างจะต้องท่องอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
อืมใช่ครับ
ต้องท่องหาเลยความรู้เพิ่มเติมเนี่ยต้องหาใน YouTube ครูตู้แหละ
ต้องคอยพัฒนาสูตรของตัวเองเนาะ
พัฒนาต้องพัฒนาสูตร
เหมือนแบบสบู่ตัวนี้เหมือนกันแต่ประสิทธิภาพ
เออ ฮะ
ไม่เหมือนกัน
ต่าง
ไม่เหมือนกัน
ต่างกันครับ
แล้วเคยนะคะคุณครูเนี่ยทดลองเองเลย อ่าครีมมาร์กหน้าแพงมากเลยฮะของญี่ปุ่น
อืม
ซื้อมากัดฟันซื้อมาขวดหนึ่ง
ค่ะ
ไม่เอ่ยชื่อห้อ ไม่เอ่ยเพราะจะเป็นการโจมตี
ครับ
ค่ะ
แล้วฉันก็สังเกตว่าทำไมญี่ปุ่นถึงจดลิขสิทธิ์ในเรื่องของข้าว
อืม
ข้าวหอมอะไรเนี่ย
อืม
ครับ
ที่ข้าวเขาเรียกข้าวข้าวหอมมะลิเนาะ
ค่ะ
เข้าไปทำอะไรนักหนาทำไมถึงเอาไป
อืม
และฉันลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยของเขา
ครับ
แล้วก็ลองเอาข้าวอ่ะข้าวสารอ่ะมาบด
ครับ
เอามาปั่นแล้วก็คั้นน้ำปรากฏว่าน้ำของน้ำที่ทำในเรื่องของหัวเชื้อ นะคะเขาก็กลายเป็นมีความเป็นแบบหนึ่งเนื้อเนื้อครีมคล้ายกันเลย
อืม
เราก็เลยบอกเอ๊ะมันใกล้ความจริงเข้ามาแล้วมั้งว่าเขาเอาตัวเนี้ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ในเรื่องของเวชสำอาง แล้วเอามาขายให้ไทยป่ะ อันนี้กำลังจะทำการทดสอบอีกว่าเอ๊ะมันใช้ได้ดีไหมครีมมาร์กหน้าของเรานั่นแหละตอนนี้ให้กับใครรู้ไหมฮะให้กับเอ่อพรีเซนเตอร์คือลูกสาว
อืม
ค่ะ
และให้ใช้แค่แขนข้างเดียว
ครับ อืมครับ
เดี๋ยวนำสู่การสรุปบทเรียนของแม่ทีก็บอกเขาเงี้ยบอกช่วยที
ค่ะ เขาบอกว่า
เพราะแม่เนี่ยคงยากแก่การใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ละเพราะว่าเรามาอายุเราเกินละ
ครับครับ
เออแต่ถ้าเป็นด้วยเด็กวัยรุ่นเนี่ยถ้าเขาใช้ตัวเนี้ยจะจะถนอมผิวเขาได้ยั่งยืนขึ้น
เหมือนเหมือนบางคนเขาใช้ตัวนี้แล้วดีพออีกคนนึงใช้
เออ ไม่ถูก
ไม่ถูกอาจจะผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ผื่นขึ้น
แล้วแต่ผิวของแต่ละ
แล้วแต่ผิว
ใช่
คนค่ะ
นะคะอันนี้คือที่มานะคะโต๊ะนี้ทั้งโต๊ะเนี่ยมาจากน้ำนมข้าว
อืม
นะคะแตกเป็นผลิตภัณฑ์ใส่กลยุทธ์เข้าไปแปลงโฉมเข้าไป
ครับ
ก็ก็จะได้สบู่เนี่ยเล่นได้ทั้งเทอม
ค่ะ
อืม
ดิฉันเนี่ยจริงๆถ้าไม่ติดโควิดนะคะครูเปาครูจรคนที่จะเข้ามานั่งนั่งตำแหน่งเนี้ จะเป็นนักเรียนเข้ามา present
ครับ
เพราะครูจะให้จับทำเลย
ค่ะ
และให้ทดลอง
ครับ
อืมจะให้นักเรียนได้ลงมือทำเองเลยใช่ไหมคะ
และ ลงทำแล้วพอคนพอได้ทำปุ๊บชอบปุ๊บจะสามารถอธิบายหรือ apply ให้คนอื่น
ครับ
ค่ะ
ให้ให้ให้คือต้องมีจิตวิญญาณของครูผู้ให้เหมือนเหมือนเหมือนคนเป็นครูจริงๆเนี่ยนะคะ
ครับ
รู้อะไรแล้วต้องอยากบอก
ค่ะ
รู้แล้วแอปไม่ได้รู้แล้วเก็บไม่ได้
เก็บไว้คนเดียวไม่ได้
เก็บไม่ได้คนเป็นครูเนี่ยนิสัยของคนเป็นครูคือต้องมีอะไรแล้วก็ต้องบอกลูกศิษย์ให้หมด
อยากเผยแพร่ความรู้ต่อ
เออต้องต้องพัฒนาให้ยั่งยืนคือลูกศิษย์ต้องแตกยอดและจะมีความสุขที่สุดถ้าลูกศิษย์ของเรานั้นสามารถทำแล้วสามารถอธิบายเอ่อกติกาเงื่อนไขในการทำเนี่ยออกไป
ค่ะ
มีความสุขที่สุดค่ะ
สามารถต่อยอดการศึกษาได้เนี่ยเราจะรู้สึกภูมิใจมากนะคะ
ต่อยอดอ่า ภูมิใจเราเนี่ยนะงานครูเนี่ยนะคะใครว่าสบายนะคะเออในช่วงนี้เนี่ยครูบอกตรงเลยนะที่ครูจะต้องทำกันเนี่ยครูเปาครูจอยแล้วครูเจี๊ยบเนี่ยงานพวกนี้งานอุดมการณ์
ค่ะ
แล้วรับไม่ได้กับคนที่จะต้องมาบอกครูว่าเดี๋ยวถึงเวลาสิ้นเดือนก็รับเงิน
ค่ะ
อืมช่วงนี้สบายจังเลยครูครูมีความรู้สึกว่าการเป็นครูของครูครูไม่ได้มาด้วยจุดนั้น
ใช่
ค่ะ
ครูไม่ได้มาด้วยจุดนั้นแล้วเวลาที่ครูครูเป็นครูเนี่ยขอเถอะลูกขอให้ถามขอให้พูดขอให้คุยอย่าต้องอย่ามากลัวกัน
ใช่ใช่
เออครูชอบเปิดเปิดเผยในการคุยหนูทุกข์หนูยากคุยเพราะเรามีความรู้สึกว่างานครูมันคืองาน entertain งานดูแลอยู่แล้ว
ถูกต้อง ใช่ครับ
ไม่ว่าจะตอนนอนเราก็ยังคิดงานกันอยู่ในหัว
จะยังไง เออคิดงานโทรโทรศัพท์หากันเที่ยงคืนนอนแล้วยังขอโทษนะเอออันนี้เพิ่มมันนั่นหน่อยนะเดี๋ยวเช้าจะต้องเพิ่มรายการ
ค่ะ
ใช่
ก็ต้องต้องคุยกันอันนี้คือที่มาของเราแล้วเราไม่รู้หรอกบางทีเด็กก็ไม่ได้เข้าเรียนบ้างหนีเรียนสุขกับครูมั่งอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ครูก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่คือไม่รู้จะทำยังไงนะไปตามที่บ้านช่วงนี้ก็ไม่ได้เพราะโควิด
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
โควิดเข้าไปในเขตแต่ละเขตมันไม่ได้เขตมันเป็นเขตบางเขตก็อันตรายอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องพยายามทำให้ดีที่สุดอ่ะ
ใช่
ค่ะ
พยายามเอาพยายามใช้กลยุทธ์ให้ดีที่สุดนะคะเอ่อนะคะเอ่อสำสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเปามีครูจอมีอะไรฝากไว้กับลูกศิษย์ไหมคะ
ก็อยากให้นักเรียนนะคะให้หันมาใช้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะคะเพราะสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้การที่เราจะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่อันตรายมากฉะนั้นอะไรที่สามารถหยิบจับได้นะคะอยู่ใกล้ตัวสามารถปลูกเองได้เนี่ยนักเรียนก็นำมาใช้เองดีกว่านะคะ
ครูเปาคะมีอะไรฝากลูกศิษย์ไหม
ครับ ก็ในในช่วงนี้เนาะช่วงโควิดฉันก็ลักษณะคล้ายๆกับครูจอยเลยนะครับซึ่งของเราเนี่ยอุปกรณ์อะไรที่มีอยู่ในบ้านนักเรียนก็สามารถนำมาให้เกิดประโยชน์นะครับไม่จำเป็นออกนอกบ้านเนาะเพราะถ้าออกไปแล้วบางทีอาจจะไปเจอคนที่
ค่ะ
ติดเชื้อ
ติดเชื้อหรือมีกลุ่มสุ่มเสี่ยง
เออสุ่มเสี่ยงสูง
อะไรต่างๆใช่ครับฉะนั้นก็ให้ลูกศิษย์ของครูทุกๆคนก็ระมัดระวังตัวเองด้วยหาอะไรที่อยู่ในบ้านทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับ
แล้วก็รักคนในบ้านให้มากๆนะคะ โดยเฉพาะพ่อแม่เขาต้องการให้หนูเรียนหนังสือ ใช้เวลาของหนูเนี่ยในการทำงานส่งครูบาอาจารย์เขา แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะได้สอบได้พบกันเมื่อไหร่ คุณครูแต่ละท่านยึดงานเป็นสำคัญ
ค่ะ
ต้องแสดงตัวตนในการเรียนด้วยนะลูก ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับระบบ ดี เอ็ม ซี
ใช่
ไม่มีตัวตนต้องสกัดคัดเด็กไว้อีกประเภทหนึ่งงบรายหัว
ใช่
งบคูปองเรียนฟรีก็จะมีผลต่อผู้เรียน
ใช่
ใช่ค่ะ ถ้านักเรียนใช่
นะคะเพราะนั้น
ถ้านักเรียนไม่ศึกษาแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดโรงเรียนเนี่ยไม่เปิดเรียนเลยไม่สามารถเปิดเรียนได้ในหนึ่งปีการศึกษาเนี่ยนักเรียนจะไม่ได้อะไรเลยนะคะฉะนั้นการที่นักเรียนเข้าเรียนตอบสนองก็คือเราจะได้รู้ว่าเรามีความรู้ไหมแล้วคะแนนที่เราได้เนี่ยตรงนี้ก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดใครไม่ส่งงานเนี่ยครูเจี๊ยบก็จะเอาคะแนนจากไหนให้นะคะ
อืม เออ อืม มันไม่มีตัวตนเออไม่มีหลักฐานการให้คะแนนนะนักเรียน เพราะฉะนั้นเธอต้องเข้ามาแสดงตัวตนซะ ส่งงานแสดงตัวตนว่าเธอยังอยู่นะ ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้หนีโรงเรียนไปนะ
ค่ะ
อันนี้ต้องขอบอก อ้าว สำหรับวันนี้นะคะ ทางเราสามคนเนาะ ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูคุยได้เนาะ
โอเค
เอางี้ ไอ้มันมี